มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เบส รักษ์วนีย์เปิดหมดเปลือกสาเหตุ unfollow แพทริกรับจบกันไม่ดี เบส รักษ์วนีย์เปิดหมดเปลือกนะคะ เรื่องความสัมพันธ์กับแพทริกปวริศกับประเด็น unfollow IG รับเป็นการจบกันแบบไม่ดีค่ะ โดยเปิดเผยผ่านรายการแฉว่ากับพี่แพทริกคือเป็นคนที่คุยกัน พี่เขามาจีบหนู รู้จักกันเพราะว่าไปถ่าย YouTube ส่วนสาเหตุที่วันนี้ไม่ได้มารายการด้วยกันคือจริงๆทางรายการแฉติดต่อแค่เบสนะคะ แต่ว่าเบสไปบอกพี่แพทริกว่าพี่อยากจะไปออกรายการแฉไหม พี่แพทริกเขาก็ยินดีค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่ไม่มาก็เพราะว่ามันไม่ได้ไปกันต่อแค่นั้นค่ะ สรุปตอนนี้เป็นการจบกันไม่ดี ถ้าถามว่าเขาไปคุยกับคนอื่นใช่ไหมก็ไม่รู้ค่ะ แต่พอไปได้ยินที่เขาคุยกับเรา แล้วมันฟังแล้วมันรู้สึกไม่ดีจริงๆ ปกติถ้าเลิกกันแบบดีๆ เราก็ยังฟอลกันปกตินะคะ แต่ถ้าเลิกกันแบบไม่ดีเราจะ unfollow จะบล็อกไปเลยทันที ตอนนี้ก็เลยย้ำว่าโสดสนิทค่ะ นอกจากนี้เบสยังทิ้งท้ายด้วยการยกมือขอโทษแฟนๆ พร้อมบอกว่าอย่าไปด่าพี่เขาเลย ถ้าจะด่าให้มาด่าเบสเพราะว่ามีประสบการณ์มาแล้วเรื่องของความรักจากครั้งก่อนๆมาแล้ว แต่ยังปล่อยให้เรื่องราวเกิดขึ้นอีก ปล่อยให้แฟนๆ จับจิ้น จนมาถึงจุดนี้สัญญาว่าถ้ามีความรักครั้งใหม่จะเก็บเงียบๆแล้ว เบส รักษ์วนีย์เปิดหมดเปลือกค่ะ สาเหตุ unfollow แพทริกรับจบกันไม่ดี ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ